บางคนคิดทำดีทำไมไม่มีอุปสรรคเลย ถาม ทำไมบางคนคิดจะทำดีแล้วไม่มีอุปสรรค แต่บางคนแค่ตั้งใจ ก็เหมือนมีอะไรมายื้อยุดฉุดดึง ตอบ คิดว่ากรรมเก่ามาเบรกก็ได้ครับ เช่นกรรมที่เคยขัดขวาง ไม่สนับสนุน ไม่อนุโมทนาหรือพูดจาบั่นทอนกำลังใจคนคิดทำดีคิดทำบุญ คิดหวังสวรรค์นิพพานด้วยการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องตามพระพุทธเจ้าสอน กรรมดำชนิดนี้เวลาให้ผลจะเป็นไปได้หลายประการ ถ้าขวางคนอื่นไว้หนักมาก ชนิดทำลายล้างอุปกรณ์การทำบุญของคนหมู่มาก ก็อาจถึงนรก ถ้าขวางแบบบั่นทอนกำลังใจแบบพูดรังควานให้รำคาญ ก็อาจส่งผลให้ทำดีไม่ขึ้น หรือพอตั้งใจทำดี ก็มักมีอุปสรรคมาฉุดแขนฉุดขาเป็นต้น เมื่อเล็งเห็นว่าเป็นกรรมเก่ามาเบรก อย่างน้อยจะได้มีกำลังใจทำกรรมดีใหม่ ทำดีอย่างรู้ตัวว่ากำลังอยู่ในระหว่างการต่อสู้ อยู่ในระหว่างการปีนเขาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม เมื่อกำลังความดีใหม่ๆของเราแก่กล้าขึ้น วิบากจากกรรมเก่าๆ ก็อ่อนกำลังลงจนสู้ไม่ได้ไปเอง แต่ถ้าไม่เชื่อว่าเป็นกรรมเก่า ไม่เชื่อว่ากรรมเก่าจะอ่อนข้อให้ได้ในวันหนึ่ง อย่างนี้คุณจะไม่มีทางเกิดกำลังใจในการทำกรรมใหม่ดีๆอันใดเลย ตั้งใจเดินหน้าปุ๊บ เกิดเรื่องไม่อยากท้อถอยปั๊บ ความจริงมันเป็นอย่างนี้แหละ